สวัสดีครับ สวัสดี นักฆ่า นักมือปืนรับจ้างทุกๆคนนะครับ โอ้ลืมเลยว่าสโลแกนเปิดตัวคืออะไรนะวันนี้กลับมากับ Deadbolt อีกครั้งหนึ่งนะครับ part ที่สอง นะ ไป ลุยเลยนะครับ ไม่พูดเยอะ ครั้งนี้แล้วเราจบที่อ่าวันนี้น่าจะ สามด่านนะครับ เอาให้จบ mission สุดท้ายนะครับ อันนี้มาเจออันนี้นะครับผม No Vacancy นะครับ Find the location of Roland หาสถานที่เรียกว่าที่อยู่ของ Roland ดีกว่านะ ไหนดูซิ Roland บอกว่าอ่า Ripper กำลังมา Ripper คือเรานะครับ เฮ้ยทำไมไม่มีหัว อ้าวมันพูดไม่ได้ด้วย ทำได้เพียงแค่คำรามนะครับ ก่อนอื่นผมเปลี่ยนปืนก่อนนะครับ ปืน โอ้ พี่เบิ้มเลยเหรอ นี่นะครับ Head Hunter อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ผมไปกดอะไรผิดเนี่ย แล้วจะฆ่ายังไงล่ะทีนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เข้าปึ๊บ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  เอ้ย อยู่นี่ ขึ้นมา ปิดไฟ อืม ได้อยู่ นะครับ ค้อน ฆ่าได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมต้อง เอ๊ะ เดี๋ยวนะมันแปลกๆให้ไอ้คนนี้ อ่า ผมต้องเข้ามานี่ก่อน ขึ้น โอ้โห ออกไม่ได้สักที่เลย ออกปุ๊บผมโดนยิงตายแน่ ไม่ได้ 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 ต้องขึ้นบันไดครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดก่อน อ๋อ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เล่นยังไงเอ่ย ลง ลง ลงมา ลงมา เปิดปุ๊บ ขว้าง อ๋อ เอ้ยจะ อ่า เดี๋ยวนะ อืม กับอันนี้ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ผมพลาดนะครับ พอเข้าใจแล้ว แสดงว่าไอเนี่ย เราต้องยิงหัวมัน เพราะฉะนั้นห้ามให้มันเห็นเราเด็ดขาด แต่ก่อนที่จะยิงหัวผมต้องจัดการกับไอ้นี่ก่อน โอ้ อะไรเนี่ย cassette tape unlock เฉย อืม เดี๋ยวนะ ผม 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 ผมปิดไฟนี้ก่อน ปึ๊บ ปิดตรงนี้ อ๋อ รู้แล้ว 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 ถ้า มันไม่เห็นเรา นั่นไง ใช่จริงด้วย อ่าฮะ easy แล้วทีนี้ โอเค โอเค รู้ละ คือเราต้องอ้อมไปด้านหลังมันเว้ย เพื่อให้มันเนี่ยไม่เห็นเรา ทีนี้เนี่ย ถ้าผมมาตรงนี้เนี่ย มันจะมีสองตัวเห็นนะครับ ตัวนี้จะเห็น ตัวนี้จะเห็น ซึ่งไม่รู้ว่าตัวไหนคือร่างไหนนะ เพราะฉะนั้นผมต้องทำการปึ๊บ ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย รีวอลเวอร์ เก็บก่อน ปึ๊บ ปิด สวย มันหันไหมอ่า หันมาหมด ทีนี้ก็แผนเดิม เรียบร้อยครับผม จี จี ฮะ เฮ้ย จึ๊ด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  อย่า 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 ลงมา เองลงมาก่อน เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง เองลงมาไหม เล็งรอเลย ลงมา ลง อ้าว ไม่ลงแฮะ ไม่ลงก็เสร็จสิครับ เรียงตัวเลย เอากระสุนหมด อย่าเพิ่งเห็นนะ อย่าเพิ่งเห็นนะ สวย เรียบร้อยฮะ อ่า เข้าตรงนี้ มาทางนี้ อ่า มันหันไปทางนู้น ก็เสร็จสิครับ ทีนี้มันหันมาทางนี้ ผมก็ต้องเปลี่ยนปืน อ๋อ ไม่ใช่เติมกระสุนนะฮะเมื่อกี้ อ๋อ การเก็บปืนซ้ำที่เรามีเป็นการเติมกระสุนนั่นเอง สวยเลย ปึ๊บ อ๋อ มันยิงตัวไม่ตายด้วยเหรอ มาครับ รัวกระสุนน่ะ บอกเลย รัวกระสุนน่ะ บอกเลย เรียบร้อยไหม โอ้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 มีคนมาเพิ่ม รัว รัว มา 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 ตราบใดที่ เอ้า อ๋อ สองดวง ตราบใดที่เราอยู่ในความมืด เราจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ มา พร้อมมาบอกเลย ขึ้นมา พี่อ้วน Headhunter หน่อยไหมล่ะฮะ ปึ๊บ ลง ระยะไกล ระยะไกล อ๋อ ไฟ information โอเค อันนี้หรือเปล่า อ่า ไม่ใช่แฮะ เออเขาให้เราหา information information คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ผมขอ ผมขอเดินหาแป๊บนึง อันนี้ไม่ใช่ฮะ อ๋อ เอ่อ information เหรอ เอ๊ะ ไม่มีนี่ เคยผมหาอะไรเหรอเนี่ย อ๋อด้านบน โอ้โห ตาผม sorry ครับ อยู่นี่ อ่า อ๋อ อ่า มินิเกม unlock นะครับ อันนี้สนุกสนุก ก็คือแค่เลื่อนเมาส์เนี่ย ไปตรงจุดที่มันบอกก็พอละ นี่ เรียบร้อย กลับบ้านได้แล้ว ตายตัวเดียวนะครับ เมื่อกี้พลาดไปหน่อย พลาดตรงที่ ลืมกดปืนมา นะ เอามีดไปสู้เฉยเลย เรียบร้อยครับ กดเร็วๆ ตอนนี้มีโซห้าสิบอย่าเพิ่งครับ เก็บไว้ก่อน นะ ยังซื้อปืนคิดว่าไม่น่าไหว มาขอ quest ต่อไปครับผม ภารกิจเป็น expand อ่า อะไรเนี่ย อธิบายเหรอ เผา Ash แล้วก็เผา Dead นะครับ น่าจะหมายถึงพวก Undead หรือเปล่า แล้วก็ปลดปล่อยโซนะครับ อ่า ภารกิจก็คือให้เผา เขาเรียกอะไร ทำลาย Ash นะครับ ให้หมด Ash ในเกมนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นโลกจริงคิดว่าน่าจะพวกยาเสพติด อ่ะ เท่าที่ผมเดานะ มา โอ้ ตัวใหม่ Destroy the warehouse where the zombie king Soleduck อ่าฮะ Zombie King ต้องการคนที่จะมาปกป้องผงอย่างนั้นน่ะเหรอ Bring your own ก็ตามนั้น ได้ดีครับ ว่าแต่มันคืออย่างไรนี่ ผมไม่รู้ว่ามันอ๋อเดี๋ยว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 ปึ๊บ มีด จ้วงเลย แล้วก็ Head Hunter เอ้ย ลืมเล็ง ลืมเล็ง โทษ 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 ถ้าผม เปิด อ๋ออ๋อต้อง unlock ก่อน ถ้าผมเปิด ปึ๊บ ปึ๊บ ลบ อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ มีผู้หญิงด้วยแฮะ คืออะไรเอ่ย ยังไม่มั่นใจนะฮะ อันนี้ผมขอขว้าง เฮ้ย ได้สิ อ่ะ ลงมา นี่ไง เอาไปหนึ่งนัด เอ้ผมว่ามันมีสองตัว ถ้าลงปุ๊บ มาจริงๆด้วย อุ๊ย อุ๊ย อู้เร็ว เร็วมาก ตัวนี้เร็วมาก ไม่ได้ ผม ผมต้องเปลี่ยนแผน ถ้ามันเร็วขนาดนี้ อ่า อันนี้ถูกแล้วครับ ทีนี้ก็ อ่า ฆ่าไอ้นี่ก่อน จากนั้นเนี่ย อ่า ต้องใช้ไอ้นี่ครับ ลงปุ๊บขึ้น เล็ง เล็ง สวย อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ มาไหมมาไหม เฮ้ยมันมันเลงอ๋อมัน รู้ละ มันเป็นแวมไพร์เว้ยทุกคนและทีเนี้ยมันน่าจะมองเห็นในที่มืดได้ นั่นหมายความว่า มันก็ไม่นี่หว่าหรือผมคิดเองวะ จึ๊บจึ๊บ นี่ไงกิน แสดงว่าถ้าอยู่ในที่สว่างมันจะมองไม่เห็นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่ยังไงก็ปิดโอ้ ยิงก่อนยิงก่อนเผาเผา มา อ่าเปิดปุ๊บ ยิง ยิง ยิงอ้าวไม่โดน โอ้โหแล้วมีไอหัวนี่ด้วย เฮ้ออะไร ปิดเดี๋ยวโดดเอ้าไม่ทัน โอ้โหอุตส่าห์ว่าทันแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โหมันหันมาโค้งเดียวตัวโยกเลย เห็นนะแผนเดิมครับ ต้องวนลูปครับต้องต้องเล่นแบบวนลูปครับไม่งั้น เราจะพลาดได้นะฮะ เอ่อลงปุ๊บขว้างหนึ่งตัว ไอ้อุ้ยพลาดกระสุนหนึ่งนัด ไอ้จูด ยา ยายายาเล่นแบบใหม่ด้วย นี่ไง นี่ไง ซองไปกิน เอาปืนมา เผาอันนี้ยิงทิ้ง อ๋อผมผมลืมผมลืมเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจริงนะผมไม่เคยได้ใช้ cover เลยเว้ยทุกคน ไม่รู้ดิรู้สึกว่ามันใช้ยากนะ cover เพราะฉะนั้นแล้ว น็อกน็อกน็อกปุ๊บลง ขึ้นมาทางนี้ ถ้าเปิดแล้วก็ยิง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 ยิบ ไม่ได้ผมต้องเก็บ Headhunter ไว้ใช้ ต้องเก็บ Headhunter ไว้ใช้ไม่ได้ครับถ้าไม่ใช้ Headhunter ฆ่าไม่ได้ตัวนั้น จ้วงก่อนเห็นนะเปลี่ยนเป็น ค้อนแล้วกัน ลงปุ๊บขว้างปุ๊บ ขว้าง เอานี่มา ขึ้นมาเพื่อน ขึ้นมาเพื่อน เดี๋ยวนะผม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 หลีกก่อนดีกว่า โอ้ตึงตึง ตึงเลยตอนนี้ เฮ้ย โอ้มัน มันยิงระยะไกล นี่ไงเห็นไหมผมผมเล่นพลาดไปเยอะแล้วเดี๋ยวนะ ต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่ต้องเอาดีๆแล้ว ผมเกลียดอีเจนี่มากเลยอันนี้มันเร็วมากทุกคน ปุ๊บขว้าง อู้สวยได้ เอาค้อนเนี่ยตื้อมัน ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาทีละคน ขึ้นมาทีละคนจะได้ไม่เปลืองกระสุนนะ เฮ้ย อย่า ขึ้นมาได้แต่ขอทีละคน ขอทีละคน ขึ้นมาเพื่อน โอ้มันไม่ขึ้นมาเลยเว้ยทุกคน เซียนเหรอเราเซียนเหรอเรา มาดิ เดี๋ยวให้นั่นตายหรือยังอ๋อนั่นตายแล้ว นี่นี่นี่ อ่าเห็นเห็นเห็นแล้วยังไง เห็นแล้วยังไงเห็นแล้วผมลงไปไม่ได้ทุกคน เห็นแล้วผมลงไปไม่ได้ อ่าผมต้องถ้างั้นถ้าลงฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ นี่ไงสวย นี่ไง อ๋อตึงตึงเดี๋ยวนะ โอ้ ยากยาก ทีนี้แหละทุกคนนะอ๋อผมรู้ละ นี่ จากนั้นก็ เคาะไม่ได้แฮะ ถ้างั้นผมว่าผมอะ ไปยิงไอ้นี่ก่อน นี่ไงหนึ่งนัดร่วง ยิงตัวแจ้งเตือน เล็ง เล็ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบไปแล้ว นี่ไง เรียบร้อย อ่าเช็ดจมูกเลย เอาสัก เอาจริงนะคุณ ผมตั้งสมาธินานมากอะ คือแบบกว่าจะแบบผ่านได้คือมันมันเกมเกมมันไม่ได้ว่า ยากหรือไม่ได้ง่ายนะครับเพียงแค่ว่าเราต้องเล่นตาม เขาเรียกอะไรต้องฆ่าให้ถูกจังหวะแล้วก็ต้องเก็บไปทีละตัวให้ถูกต้องตามคนนะแล้วก็ต้อง manage ปืนด้วยเอ้า ไอ้ผมอ๋อผมไม่ได้ล็อกหรอเมื่อกี้ มาอีกหนึ่งด่านครับผมสำหรับวันนี้ โอ้โหเหงื่อ <laughs> คนเหงื่อออกมือเลยตายกี่ตัวเนี่ยสี่ตัว เออ headshot ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปืนนี่มันเจ๋งจริงๆมา งั้นถัดไปภารกิจก็คือ อ่า อะไรเนี่ยผมไม่ไม่ไม่อ่านแปลไม่ได้ฮะ เขาบอกว่าไม่ควรมีชีวิตอยู่ด้วยกันกับฉันเหรอ Intel อ่าข้อมูลเกี่ยวกับ Roland นะครับ อ่ อ เป้าหมายก็คือ Roland คนเดียว แสดงว่า Roland น่าจะเป็น Zombie King ใช่ไหม เพราะเมื่อกี้เราพูด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันสั่นนะนั่นน่ะ เงาสั่นนะทุกคน ใช่ไหม Roland ไหมอ้า Roland จริงด้วย ฆ่า Roland นะครับ เขาเรียกว่าอะไร หัวหน้า ของเหล่า Zombie King เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกตว่าผมไม่ได้ห้าดาวไง น่าจะตายแน่เลย ตายในฉากก็อดห้าดาว โอ้ด่านยังใหญ่เลย กลับบ้านไปหา บอสซะ ริปเปอร์ ได้สิ เดี๋ยวคุณเจอผม ว่าแต่ผมผมลงทางไหนได้บ้างวะเนี่ย ตรงนี้อ๋อ ลงตรงนี้ได้ ปิดไฟก่อน โอ้ Sledgehammer น่าสนใจ มา งั้นก็ เตรียมตัวเปิดมันเลย ไอ้นี่ เออ เอ๊ะ มัน มันขว้างไม่ได้แฮะ ปืนนี้ เออ ปืนนี้ว่ะ ไอ้ ไอ้เนี่ย เหมือนมันจะไม่ให้ขว้าง ถ้างั้นผมต้อง ผมทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่า เป้าหมายคือ Roland นะครับ คือฆ่า Roland ก็คือเราสามารถจบเกมได้เลยหรือเปล่า เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวสองตัวสองตัว เอ้ยจะ อ่า ลืมลืม มันสองตัว ไอเราก็ห่วงปืนไง ไม่อยากใช้ เฮ้ยจุดอุ้ย เกือบเกือบ ไปแล้ว เออเฮ้ย มัน double kill ได้ว่ะตัวนี้ มา ง้าง ง้าง ง้างขึ้นมา ขึ้นมา เอ้ยจะ มันช้าไป ผมว่านะ ไอเนี่ย ยิงทิ้งไปเลย ปุ๊บ คุณจะได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ยังไงล่ะ จ้วง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นฮะ ใจเย็น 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 ปึ๊บ ขว้างใส่ ล้มๆฮะ ล้มๆ ทำได้ ทำได้ ขอแค่ค่อยๆ เท่านั้นเป็นพอ อ่าถ้าผมเงียบต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าอาจจะต้องใช้สมาธิเล็กน้อย ปืนหมดแล้วเหลือแต่ sledgehammer กับลูกซองแล้วทุกคน ทีเนี้ย ลงไปชั้นถัดไปโดยที่ โอ้โหไม่เหลือปืนแล้ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เอามันเห็นได้ยังไงกัน อ่า มา ถ้างั้นก็ เฮ้ย อ่าไม่โดน ผมนี่เกาหัวเลยผมนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรัวๆเลย กลับมาดีๆฮะ ขึ้นปุ๊บง้าง สวย <laughs> ง้างผิดถ้าเอามีดผมจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ขึ้นปุ๊บง้างทุบอ่าเยี่ยมผมว่าต้องเอาปืนเก็บไว้ ทีเนี้ย ผมต้อง อืม มาต้องล่อมา โอ้ย สองคนก็ไม่ได้สองคนก็ไม่ได้สองคนก็ไม่ได้ มันจะทำไม่นักหนาวะเนี่ยฮะตัวเอง กัดฟันแล้วตอนนี้กัดฟันแล้ว เอ้ยเอ้ยจุดจุดยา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 ไม่ได้กิน ขึ้นหนีมาก่อน <laughs> เกือบตายนะท่อนี้มันลงไปไหน อ๋อมันมาเปลี่ยนของตรงนี้ได้ ให้ตายเหอะ แล้วเราเล่นไปแล้วไง อืม อ่ะ ว่าอันเนี้ยโป้งไป โป้งไปโอเคสวย อย่างน้อยก็ได้ อืมเอ้า อ๋อโอเคโอเค อืม อืม โอเคลงได้ลงได้ เออยังไงต่อดีวะเนี่ย Headhunter มาครับปุ๊บเปิดยิง เก้ามม Headhunter สวยตายแล้วเออรถเกิดครับ แต่ว่าผม ต้องทำการ โอ้โอเค ไปแล้วไปแล้วไม่ยอมละ <laughs> ผ่านครับผม ผ่านภารกิจแรก เคลียร์ All Zombie King Mission จัดการ Roland สี่ดาว ตายไปหกตัวนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้นั่งเก้าอี้ก่อนเลย วันนี้ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เรียกว่าเหนื่อยมากแค่สามด่านแต่รู้สึกว่าแบบ โอ้โห กด R ปึ๊บ อ่านั่งลงรู้สึกว่าเหนื่อยจริงนะ เพราะว่าตอนแรกเราก็คิดว่าแบบจะง่ายๆไง พอเจอแวมไพร์ปุ๊บ โอ้โห เจอด่านกว้างอีก เกือบจะไม่ไหวนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบ Deadbolt แต่เพียงเท่านี้ อุ๊ย ผมตีโดนไหม ขอจบ Deadbolt แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด Dislike นะครับ แล้วเจอกัน